สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเรานะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามเรากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับล็อตใหม่ๆที่เราจะเติมสต็อกเรื่อยๆนะคะ กับมีดรุ่นใหม่ๆนะคะ จะได้ชมด้วยกันนะคะ วันนี้ เราก็จะ มารีวิวให้ชมกันว่า รอบวันนี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะคะ มีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะคะ เพิ่งแกะกล่องสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็ของเพิ่งจะมาลงหน้าบ้านเมื่อกี้ ก็รอบนี้ก็จะ ได้มา น้อยหน่อย เพราะว่า บางบาง บางรุ่น ของเขายังขาดตลาดอยู่นะคะ ก็คือยังหมดอยู่นะคะ เราก็เลยเนี่ยค่ะ เขาก็เลยแบบแพ็คเป็นกล่องหยิบย่อยมาให้เรามากเลย แต่ถ้าเราจะรอให้มาพร้อมกันจนครบแล้วค่อยเอาเข้ามาก็ เข้าใจคนรอนะคะ ก็คือแบบ คือแบบรอไม่ไหว เราเองเราก็รอไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าแบบต้องรอให้เขาแบบกว่าจะได้ครบตามที่เราสั่งไปแล้วค่อยเอาเข้ามาทีเดียวนะ เราก็เลยบอกอ่ะโอเค ได้รุ่นไหนก็เอาเข้ามาก่อนละกันนะคะ ก็วันนี้มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเรามีรุ่นไหนเข้ามาเติมกันบ้างนะคะ ก็ เห็นเรียงกันอยู่นี่สีน้ำตาลทุกคนก็จะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่า เป็นแบรนด์อื่นไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจาก Ka-Bar นะคะ Ka-Bar ก็ยังเป็นพระเอก ของใครหลายๆคนอยู่ที่ชื่นชอบในแบรนด์นี้นะคะ Ka-Bar รอบนี้ก็จะมีมาสาม สามกล่องด้วยกันนะคะ ก็สามเล่มด้วยกันนะคะ ส่วน Ontario นะคะ ก็ มีมาเพิ่ม หนึ่งรุ่นนะคะ ก็ สำหรับสาม ทหารเสือของเขาที่ล็อตที่แล้วก็ หมดเกลี้ยงนะคะ <laughs> ก็ยังเป็นแบรนด์ที่ทุกคนเข้าถึงง่ายนะคะ คือ เอ่อชั้นเชิงชื่อเสียงของเขาก็ไม่ได้เป็นรองใคร เพราะเขา Make in ยู เอส เอ เหมือนกันนะคะ แต่ราคาของเขาคือเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ก็ สวยไม่แพ้กันค่ะนะคะ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ Survivor Kit เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ ก็ จะเป็นตัวนี้เป็น six in one นะคะ เป็นอุปกรณ์ Utility เลยค่ะ ก็คือแบบคุณประโยชน์ หก อย่างในหนึ่งเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้ของเรานะคะ เข้ามาเพิ่มเป็นตัวใหม่ที่เรายังไม่เคยเอาเข้ามาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะคะ ตัวนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือแบบ จริงๆก็เป็นคนที่แบบว่าใช้ประจำอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่เคยใช้แบบเนี้ยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับเอ่อ เดินทางแคมปิ้ง เป็นอยู่ในตระกูลของ Survivor Kit นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวไปให้ดูพร้อมๆกันนะคะ ว่ามันเป็นอะไรนะคะ รอบนี้ก็มีทั้งหมดสี่เล่ม นะคะ สนใจรุ่นไหนก็ทักทายเราเข้ามาได้นะคะ โดยการ บางที ในคอมเมนต์ใน YouTube เราอาจจะเห็นช้าหรืออะไร หรือบางทีคอมเมนต์ก็ไม่เห็นจริงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ พิมพ์ตรงในช่อง ไอ ดี นะคะ แล้วก็ พิมพ์คำว่า at sign ก่อนนะคะ at sign Survivalthailand นะคะ ก็จะ ขึ้นเป็น ไลน์ เด้งขึ้นมา จะได้คุยกันนะคะ หรืออีก อีกไลน์หนึ่งก็คือ เอ่อไปพิมพ์ในช่อง ไอ ดี เลยค่ะ ก็ Survivalthailand สอง นะคะ สองช่องทางนี้ก็คือก็แอดไลน์เราเข้ามาได้เลยนะคะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube เนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมเรานะคะ ที่อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะแบบ คือ ก็มีมีบางท่านถามมาว่าแบบเออทำไมจะต้องมา unbox ให้ดู แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะคะแบบเออจริงๆเราก็อยากจะให้เห็นนะคะว่า เออเราอ่ะคือ มี เติมเข้ามาใหม่ๆเรื่อยๆตลอดนะคะ คือ คือเราก็มีรุ่นใหม่ๆเข้ามา หรือบางทีอาจจะเป็นรุ่นเดิม แต่ว่า มี ของเข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่าแบบบางท่านก็ ยังรออยู่ว่า เอ๊ะ มีมาเติมหรือยัง หรืออะไรแบบนี้ก็เป็น ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเอ่ออยากจะ ให้ให้ทุกท่านนะคะ ได้รับทราบว่า อ๋อ ล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะคะ สำหรับใครที่รออยู่นะคะ เพราะบางท่านก็รอเหมือนกันว่า เอ๊ะ ของล็อตใหม่เข้ามาวันไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งจริงๆนะคะ นี่ก็ขอบคุณจริงๆค่ะที่ติดตามรับชมเรานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้เรา แต่ก็สำหรับท่านที่รับชมอยู่นะคะ ไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปหรือคลิปใหม่ๆของเรา ล็อตใหม่ๆของเราก็อย่าลืมกดติดตามเราหน่อยนะคะ กดไลค์ให้เราหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ เห็นกดเห็นแบบเห็นยอดไลค์นี้คือมันเป็นกำลังใจสำหรับสำหรับสำหรับคนรีวิวมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เรามีให้กันได้ง่ายๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ